สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho ninety-nine นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดดวงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ย ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะสลับกันเกิดเป็น vice versa เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าอินจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มดูให้กับเรื่องราวความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันก่อนดีกว่า ว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Cups เรามองว่าคนโสดหลายๆคน อาจจะรอการงอนง้อจากใครบางคน หรือว่ารอการติดต่อจากใครบางคน แล้วก็สำหรับใครที่ไปแอบชอบคนอายุน้อยกว่านะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าในเดือนสิงหาคมคุณจะได้รับเมสเสจหรือว่าข้อความตอบกลับอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณอิ่มเอมใจรู้สึกแฮปปี้โลกมันสวยงามเหมือนเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วก็ใครที่คุยมานานแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยเกณฑ์คนโสดเนี่ยถือว่าไพ่ขึ้นมาออกมาในเกณฑ์ที่ดีมากๆ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังแบบเป็นอนาคตเนี่ยอาจจะยังคาดหวังไม่ได้ อาจจะยังทำได้แค่เรียนรู้ไปก่อนนะคะอ่ะไพ่ที่เราจับขึ้นมาได้ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วย The Sun หนึ่งถ้วย The Moon แล้วก็ King ดาบนะคะ นั่นหมายถึงการที่ว่าการที่ถ้าหากอ่ะมาพูดในกรณีของการที่ว่าคุณแอบรักใครสักคนหนึ่งก่อนนะ ถ้าหากว่าคุณมีคนที่แอบรักแอบชอบแล้วรอการติดต่อหรือว่ารอการบอกรัก หรือว่ารอการบอกชอบเขาไปอะไรเงี้ยค่ะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่แบบที่แบบเข้าหาเขาก่อนหรือว่าบอกชอบเขาในเดือนสิงหาคมเนี้ย มีเกณฑ์ที่ว่าคนที่คุณแอบรักแอบชอบเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์ตอบกลับมาในทิศทางที่ดี หรือว่าตอบรักรับตอบรักรับเรา นั่นเองค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์เนี่ยจะได้เลื่อนขั้นจากคนที่แอบรักแอบชอบเนี่ยก็จะได้เลื่อนเป็นแฟน แล้วก็ใครก็ตามที่รอคอยการติดต่อ การที่ว่าเตาะใครไว้แล้ว แล้วรอการติดต่ออยู่เนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นจะติดต่อกลับมานะคะ ยกเว้นคนรักเก่านะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Cups เนี่ย กับไพ่ The Sun เนี่ย มันคือการติดต่อกลับมาของใครบางคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่คนรักเก่านะ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าคนที่เราคุยอยู่แล้ว แล้วเขาหายไปอะไรเงี้ย เขาก็จะกลับมา แต่ถ้าถามว่ากลับมาแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ชัดเจนเลยไหม ไพ่เดินขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon นั่นหมายถึงคุณอาจจะได้อัปเกรดความสัมพันธ์ ได้ยกระดับความสัมพันธ์ค่ะ แต่ไพ่ The Moon ขึ้นมานั่นหมายถึงความสัมพันธ์ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปอีกนาน รวมทั้งคนที่โสดมานานขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ นั่นหมายถึงก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ แต่คนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนปากไม่ตรงกับใจอะแล้วก็การกระทำอะขึ้นมาเป็นคิงดาบก็คือเป็นคนที่ดูนิ่งๆดูเป็นคนบ้างานบ้าเรียนหรือว่าโฟกัสอะไรได้แค่อย่างเดียวอะค่ะเขาเข้ามาในชีวิตคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่มีการที่ใครบางคนเข้ามาแต่เราจะเลือกหรือไม่เลือกขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ อ่ะคราวนี้เรามาดูให้กับคนที่คบกับคนรักมานานแล้วหรือว่าเป็นครอบครัวกันแล้วที่ความรักดีอยู่แล้วเนี่ยในเดือนสิงหาคมความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands ให้ระวังความมุทะลุของตัวคุณเอง หรือว่าการตัดสินใจของตัวคุณเองที่จะเกิดการผิดพลาดในเรื่องของการเงินนะ อันนี้พูดในเรื่องการเงินก่อน แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบที่ทำให้คุณเนี่ยดาว ดาวลงอารมณ์ขุ่นมัวหรือว่าอารมณ์ดาวลง แล้วมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากที่จะพูดคุยกับใคร เพราะว่าไม่อยากที่จะเอาปัญหาเนี่ยไปลงกับใคร เพราะว่า Queen of Swords เรามองว่าคนรอบข้างน่าจะเตือนมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนรักคุณเองหรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ตาม เขาอาจจะเตือนในเรื่องของการลงทุน หรือการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงิน แต่ถ้าคุณไม่ฟังไม่เบรกตัวเองบ้างเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ แต่ถ้าถามว่าอ่ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักยังไง มันเกี่ยวก็ตรงที่ว่าคุณเองเนี่ยพอเราเป็นคนที่ดาวแล้วอ่ะชอบขังตัวเองอยู่กับความคิดตัวเอง หรือว่าขังตัวเองอยู่กับห้องไม่เปิดไม่เปิดให้ใครเข้ามารับฟังหรือว่าไม่ระบายให้ใครนั่นเอง คนรักของคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะรู้จักตัวคุณดีเนี่ย แต่เขาก็จะไม่เข้าใจการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังการที่ว่าอึดอัดใจกัน จนผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเข้ามาเป็นสื่อกลาง หรือเข้ามาเป็นคนช่วยแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่รักกันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าจะขุ่นมัวกันถึงเลิกกันเลยไหม ยังไม่เลิกกันหรอก แต่ว่าอาจจะโดนดุโดนเอ็ดหรือว่าโดนว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีพฤษภที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะว่าในเดือนสิงหาคมเนี้ย คุณความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป อ่ะก่อนที่จะไปดูว่าความรักเป็นยังไงเนี่ยดูอดีตที่ผ่านมาก่อนนะคะว่าสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณผ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบ สิบเหรียญ สามดาบคุณไปรักคนที่เขามีเจ้าของหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยแล้วเราเข้าไปเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนวนเวียนอยู่กับคนรักเก่าแหละตอนแรกคุณอาจจะได้เป็นตัวจริง แล้วเขาอาจจะทิ้งคุณไปเพื่อเริ่มต้นใหม่กับใครอีกคนหนึ่งซึ่งซึ่งตอนเนี้ยความสองความสัมพันธ์ของเขากับคนคนนั้นเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่าคุณนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเป็นครอบครัวกันแล้วหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะวางแผนอนาคตกันแล้วอยู่กินกันแล้ว และการที่เขากลับมาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย กังวลใจแล้วคนที่เปิดโอกาสให้กับเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวคุณเองเพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันคือสถานการณ์ที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ แต่ทีเนี้ยพอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Eight of Wands เนี่ย นั่นหมายถึงคุณอยากจะสู้อีกครั้ง คุณอยากที่จะลองเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะดีขึ้นไหม หรือว่าพายุลูกเนี้ยที่คุณกำลังเจอเนี่ย มันจะแก้ไขได้ไหม แต่กลายเป็นว่าพอคุณยื่นมือเข้าไปในความสัมพันธ์เนี้ย มันกลับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยแหละ เหมือนอยู่ท่ามกลางวงพายุที่ทำให้คุณหลุดออกมาไม่ได้ มันสับสน มันมึนงง มันวน มันวนลูปเดิมๆอะค่ะ เผลอๆจะแย่กว่าเดิมด้วย เพราะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมา มันคือการคุยกันทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน แล้วความสัมพันธ์ก็รู้แบบชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามีใครอีกคนหนึ่ง ส่วนสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง คุณน่าจะข้องเกี่ยวกับชาวธาตุลมแล้วก็ชาวธาตุดินเป็นส่วนใหญ่ ณ ตอนนี้เรามองว่าคุณกลัวที่จะเจ็บอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Wands ก็คือคุณรู้สึกว่าสถานการณ์นี้มันยากเกินไป ยากเกินกว่าที่คุณจะสู้ไหว มันเริ่มมีการที่อยากจะเซฟตัวเองเกิดขึ้นแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเหมือนมีการถามออกไปแบบชัดเจนแล้ว เหมือนมีการแบบทิ้งคำถามทิ้งทวน ไว้ในความสัมพันธ์แล้วว่าตกลงแล้วเนี่ย เข้ามาทำไม เข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้สบายใจเนี่ย เข้ามาทำไม คุณอาจจะมีการทิ้งคำถามไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ดูเหมือนกับว่าเขามีความเป็นเด็กอะ คนเก่าของคุณเนี่ยที่หวนกลับมาเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups นั่นหมายถึงเขามีความเป็นเด็กสูงมากๆ เขาจะเลี่ยงคำถามของคุณได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเบี่ยงคำถามไปพูดคุยในเรื่องอื่น แล้วตัวคุณเองเนี่ยจริงๆเรามองเห็นถึงการเข้ามาของใครบางคน แต่คุณไม่เอา คุณเหมือนคนที่หันหลังให้กับเขาทั้งๆที่เขาพยายามวิ่งเข้าหาคุณ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยอาจจะได้เจอจากที่ทำงานแต่คุณมองข้ามเขาไป คุณยังจมปลักอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่ไม่ควรเอาตัวเขาไปเล่นด้วย ไม่ควรเอาใจเขาไปเล่นด้วย สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าคุณกำลังกลับมานั่งทำใจอีกครั้งหนึ่ง โดยที่สถานการณ์เหตุการณ์ ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิม ก็คือว่าเขาไม่ให้คำตอบ คนที่ต้องฮีลตัวเองก็คือตัวคุณเอง และในตอนนี้ก็อยู่กับการที่ต้องคอยแอบส่อง ว่าเขาจะมาตามไหม เขาจะกลับมาไหม เขาจะ มันจะยังมีความหวังที่เขาจะทำตัวดีขึ้นไหม แต่กลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้ณปัจจุบัน ในเมื่อคุณไม่วิ่งไล่ตามเขา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit มันก็เหมือนเป็นการเฟดตัวเงียบกันออกไปเรื่อยๆ ในตอนเนี้ยถึงแม้ว่าตัวคุณเองอ่ะจะได้คำตอบแล้วว่า เออ เขาคงไม่มาตามหรอก มันเหมือนเป็นความอุ่นใจอยู่ลึกๆว่า มันคงเป็นจริงอย่างที่คุณคิดว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขาจะทำดีกับคุณแค่ชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งมันจริงและในตอนนี้คุณเริ่มที่จะทำใจได้บ้างแล้ว คราวนี้เรามาดู energy ความคิดความรู้สึกของชาวราศีพฤษภกับคนคนนั้นกันค่ะ ตัวชาวราศีพฤษภเองเนี่ยขึ้นมาเป็น Page of Wands ก็คือตัวคุณเองมีความรู้สึกเหมือนถูกแย่งของรักไปอ่ะ ก็คือคุณมีทั้งความรู้สึกโกรธ มีความรู้สึกไม่พอใจ เพราะว่าคุณต้องเดินออกมาทั้งๆที่ทุกอย่างมันไม่มีไม่มีอะไรติดตัวคุณมาเลย ก็คือว่าคุณกำลังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้รับอะไรเลย คุณออกมาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยเลย ก็คือว่าเขาไม่เคยให้ความรู้สึกดีกับคุณเลย แล้วก็ที่ผ่านมาคุณคือคนที่พยายามทำให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าได้ เรียกง่ายๆ คือเหมือนเขาเข้ามาเกาะในความสัมพันธ์ เอาแต่สบายแค่ตัวเองมากกว่า อันนี้คือคุณเริ่มมองเขาในทิศทางที่เป็นลบแล้ว ทีนี้ไพ่ Temperance ขึ้นมา ใจอ่ะมันยังมีการตีกัน มุมหนึ่งก็เผลอมองเขาในแง่ดี อีกมุมหนึ่งก็พยายามบอกตัวเองว่าเขาอะคือคนที่ทำร้ายเรานะ แล้วเขาไม่เคยให้อะไรกับคุณเลยนอกจากความคิดมาก เพราะว่าไพ่ Seven of Cups เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ อุปโลกหรือว่าพูดอะไรบางอย่างแล้ว คุณก็เชื่อไปหมด แต่เขาไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ เขาพูดได้อย่างเดียว เขาไม่สามารถทำทำให้มันเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังนึกย้อนถึงสิ่งเก่าๆที่เขาเคยพูด ที่เขาเคยสัญญา แต่มันก็เป็นเพียงแค่ลมปาก เพราะฉะนั้นในตอนนี้ไพ่ The Moon The Moon กับ Seven of Cups พอขึ้นมาคู่กันมันคือความฟุ้งซ่าน ตอนนี้คุณฟุ้งซ่านไปหมดเลย ทั้งๆที่ภายนอกคุณต้องพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุด ก็ถือว่าลำบากเหนื่อยอยู่เหมือนกันสำหรับชาวราศีพฤษภ คราวนี้เรามาดู energy ของเขาซิว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภ energy ของเขานะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Strength เขาคือคนที่ควบคุมคุณได้อะไพ่ Strength ในที่นี้ก็คือเขารู้แหละว่าคุณเป็นคนที่ดื้อ แต่เขาอะคุมคุณได้ เขาเอาคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่มันแย่ขนาดไหนก็แล้วแต่ เขาจะรู้สึกว่าคุณจะยอมฟังเขา ถ้าเขายอมที่จะพูด แม้กระทั่งการขอเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่ากับไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนๆ เขารู้สึกว่าคุณก็ยอมเขาได้ง่ายๆ เพราะไพ่ Judge Strength กับ Judgment เนี่ย คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างของเขาเห็นไหมมันมีแต่เสียงเพลง มันคือการที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้มันง่าย การที่จะปราบพยศคุณมันก็ง่าย อะไรอะไรมันก็ดูง่ายไปหมด และอย่างคือเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบความลำบาก ไม่ชอบความหนักใจ คุณจะเป็นคนที่มองข้ามปัญหาในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองอ่ะ จะทำตัวในรูปแบบที่ว่าไปไปกับกลับในความสัมพันธ์เนี้ยอยู่เสมอ เพราะเขารู้ว่าคุณยังให้โอกาส ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเจ็ดดาบ เขาไม่กลัวที่จะทำผิดเลย เพราะเขารู้ว่าคุณยังให้โอกาส เขาไม่ได้มองคุณในแง่ที่ว่า เขาไม่ได้มองคุณว่าคุณจะเป็นคนที่แบบ เอ่อเข้าหายากสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเก้าเหรียญอ่ะ คือมันสบายสบายมันไหลลื่นได้ทุกกรณีอ่ะ แล้วเขาก็ยังทำตัวแบบสบายสบาย เพราะเขารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็น center ของคุณ เป็นจุดศูนย์กลางของคุณ ไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องยอม ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าไม้เท้า เขามีความรู้สึกว่ายอมแค่ทะเลาะกันแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆน่ะ แล้วเขาจะทำตามใจตัวเองยังไงก็ได้ เพราะยังไงคุณก็ยอม คราวนี้เรามาดูบทสรุปในช่วงเดือนสิงหาคม ของชาวราศีพฤษภกันดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cups คุณจะเจอคำพูดที่แสนหวานที่สวยหรูที่เข้ามาสร้างภาพให้กับคุณเข้ามาปลอบประโลมให้กับคุณ แต่จะเห็นได้เลยเห็นไหมว่าแมวตัวนี้มันหันหลังกลับมามอง นั่นหมายถึงเขาสร้างภาพคุณก็รู้ แต่คุณยังกลับไปสนใจเขา ให้ระวังว่ามันจะเจอสถานการณ์ที่ยุ่งยากลำบากใจยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าหลังจากเนี้ยมันจะเป็นการที่ว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยจะเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามากดดันคุณแล้วค่ะ ว่าคุณเนี่ยจะเลือกที่จะปกป้องตัวเอง โดยการที่ไม่กลับไปหาเขาคนนั้น หรือว่าคุณเนี่ยจะเลือกที่จะไม่เชื่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง และหันไปหาคนคนนั้นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการที่ต้องเลือกแต่จะเลือกระหว่างวงสังคมกับเขาคนนั้น เพราะว่าวงสังคมของคุณเอง อาจจะไม่เห็นด้วยถ้าคุณจะกลับไปหาคนนั้น เขาก็พร้อมที่จะทิ้งคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมเนี่ยให้ระวังว่าเขาจะหาคำพูดที่สวยหรูมากๆ แล้วก็ Page of Swords คุณจะเห็นว่าคำพูดที่สวยหรูนั้นน่ะตามมาด้วยการกระทำที่มันดูจริงจัง ที่มันดูหนักแน่นมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้น Queen of Cup เนี่ยถ้าไพ่ Queen of Cup ขึ้นมาทุกๆ ครั้งตีความได้เลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งจะเน้นไปทางฝ่ายคุณ และเห็นไหมว่าผู้หญิงคนนี้อุ้มท้องนั่นหมายถึงการที่ว่า คุณยังคิดว่ามันเริ่มต้นใหม่ได้ แล้วมันจะต้องดีกว่าเดิม ทั้งๆที่คุณเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าการมีเขาในชีวิตมันไม่ได้สบายใจเลย ตั้งแต่แรกมันไม่เคยสบายใจเลย ทั้งๆที่บริเวณคุณเนี่ยก็คือสังคมของคุณหรือชีวิตของคุณเนี่ยถ้าไม่มีเขามันอาจจะสบายใจกว่า คุณจะมองออกค่ะ แต่ว่าคุณจะยอมเสี่ยงที่จะเริ่มต้นกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นระวังค่ะ ในเดือนสิงหาคม คุณจะกลับไปหลงคำหวานอีกครั้ง แล้วก็ทำตัวเองเจ็บอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภ คราวนี้เรามาดูไพ่ไกด์ให้กับชาวราศีพฤษภกัน ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Give into Passion Passion ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้คุณต้องการสิ่งสวยงามที่ปลอบประโลมคุณ คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณชอบ สิ่งเหล่านั้นมันสามารถปลอบประโลมคุณได้ คุณสามารถไปหลงไหลสิ่งเหล่านั้นได้ แต่คุณกลับไปมี passion ให้กับ คนคนที่คนคนหนึ่งที่ไม่ควรเสียเวลาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเลยว่าอะไรบางอย่างที่มันหนักเกินไป คุณควรถอดมันทิ้งซะ แล้วมุ่งหน้าหาสิ่งที่มันดีกว่า มันเติบโตได้มากกว่า หรือว่าสวยงามกับคุณมากกว่า ชีวิตคุณยังต้องเจอคนอีกหลายคน หรือว่าอุปสรรคอีกหลายอย่างค่ะ คุณลองคิดดูดีๆว่า ของชิ้นเนี้ยหรือว่าคนคนเนี้ยที่คุณสวมใส่มันอยู่หรือว่าถือมันอยู่เนี่ยมันใช่ตัวคุณหรือเปล่ามันหนักเกินไปไหมถ้ามันหนักเกินไปปล่อยมันทิ้งไว้ให้คนอื่นที่เขาที่เขาเหมาะกว่าหรือว่าเขาสมควรจะอยู่ด้วยเนี่ยสมควรที่จะสวมใส่ไว้เนี่ย ปล่อยให้เขาได้เจอคนคนนั้นจะดีกว่าค่ะส่วนตัวคุณเองก็ไปเจอคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณและไพ่ใบสุดท้ายนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Strength นั่นหมายถึงให้คุณกลับมาเป็นคนคนเดิมให้ได้ก่อนอย่ามัวแต่กลัวว่าฉันจะไม่เจอใครกลัวว่าเลิกกับเขาไปแล้วฉันจะไม่เจอไม่เจอคนประเภทนี้อีกซึ่งถ้าไม่เจอคนประเภทนี้มันดีกับตัวคุณค่ะคุณควรเจอคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะเพราะฉะนั้น เลือกให้ดีเข้มแข็งให้ได้มากพอกลับมาเป็นตัวของตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคู่กันนั่นหมายถึงที่ผ่านมาคุณยอมที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองเปลี่ยนจิตใจของตัวเองเปลี่ยนความคิดของตัวเองเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นตัวเอง โอเคนะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภ เจอกันใหม่ในอีกคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ